สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูรัตน์ค่ะ วันนี้ครูรัตน์นะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย รู้รอบปลอดภัยค่ะ โดยวันนี้นะคะคุณครูรัตน์จะพาเด็กๆมารู้จักภัยรอบตัวของเราว่ามีอะไรบ้างค่ะ และเมื่อถ้าเด็กๆเจอภัยเหล่านั้นนะคะ เด็กๆจะปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ ว้าว เนื้อหาน่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับสาระที่ควรเรียนรู้หน่วย รู้รอบปลอดภัย เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของอุบัติเหตุ การระมัดระวังอันตรายเมื่ออยู่ที่โรงเรียน การระมัดระวังอันตรายเมื่ออยู่ที่บ้าน การระมัดระวังอันตรายเมื่ออยู่ที่สาธารณะค่ะ และสุดท้ายกิจกรรมฝึกสมองลองคิดค่ะ สาระที่ 1 เรามารู้จักความหมายของอุบัติเหตุกันค่ะ อุบัติเหตุหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด หรือไม่ได้ระมัดระวังมาก่อนค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่นะคะเด็กๆ สาระที่ 2 การระมัดระวังอันตรายเมื่ออยู่ที่โรงเรียนค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในโรงเรียนก็มีหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ เช่น เกิดจากความประมาทและคึกคะนองของเด็กๆเอง หรือเกิดจากสภาพแวดล้อมของโรงเรียนค่ะ เช่น โต๊ะเก้าอี้ชำรุด อาคารทรุดโทรม วางสิ่งของไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย หรือเด็กๆนำของมาเล่นโดยไม่ถูกต้องตามการใช้งานนะคะ อย่างเช่น เอากรรไกรมาวิ่งเล่น เอาไม้แหลมๆมาวิ่งไล่เป็นอาวุธ หรือหยอกล้อกัน เล่นปีนป่าย ตกจากที่สูง สนามหญ้า ขึ้นรก มีสัตว์มีพิษมาอาศัยอยู่ค่ะ ดังนั้นคุณครูและเด็กๆนะคะ จะต้องช่วยกันดูแลรักษาเครื่องใช้ต่างๆ อาคารสถานที่ให้พร้อมใช้งาน พร้อมทั้งใช้สิ่งของต่างๆ ให้ถูกประเภทด้วยค่ะ สาระที่ 3 การระมัดระวังอันตรายเมื่ออยู่ที่บ้านค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านนะคะ เกิดจากการกระทำที่ประมาทของสมาชิกในบ้าน หรือเกิดจากสภาพของตัวบ้าน บริเวณบ้านที่ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ เช่น ตกจากบันไดหรือตกจากที่สูง ถูกของมีคมทิ่มแทงหรือบาดมือ น้ำร้อนลวกหรือไฟไหม้ ไฟฟ้าช็อต ดังนั้นนะคะ ผู้ปกครองควรสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิด ให้เด็กอยู่ในสายตาของผู้ปกครอง ไม่ปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพัง และเก็บสิ่งของไว้ที่สูงพ้นมือเด็กค่ะ สาระที่ 4 การระมัดระวังอันตรายเมื่ออยู่ที่สาธารณะค่ะ เมื่อเราต้องเดินทางไปที่ไกลๆหรืออยู่ในที่สาธารณะนะคะ เด็กๆต้องรู้จักสังเกตและระมัดระวังตนเองด้วยค่ะ เช่น ไม่คุยกับคนแปลกหน้า หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด หรือมีคนรวมกลุ่มจำนวนมาก เพราะอาจจะเสี่ยงการติดโควิดได้ค่ะ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกนอกบ้านค่ะ กิจกรรมฝึกสมองลองคิด ครูรัตน์มีคำถามท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบดังๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปตอบคำถามกันเลยจ้า ข้อ 1 สิ่งของชนิดใดไม่ควรนำมาเล่น เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ ระหว่าง มีด หรือตุ๊กตาหมีค่ะ เฉลยคือ มีดค่ะ เพราะมีดเป็นของใช้ที่มีลักษณะแหลมคมนะคะ อาจจะบาดมือเด็กๆได้ค่ะ ข้อ 2 ขณะเล่นกับเพื่อนๆ เด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไร ระหว่าง วิ่งไล่แกล้งเพื่อน หรือเล่านิทานให้เพื่อนฟังค่ะ เฉลยนะคะก็คือเด็กๆควรที่จะเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพราะนอกจากเด็กจะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้ว ยังได้ฝึกทักษะทางภาษาด้วยนะคะ ข้อ 3 เมื่ออยู่ที่บ้านเด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไร ระหว่างเล่นไม้ขีดไฟ หรือเก็บของเข้าที่ค่ะ เฉลยนะคะ เด็กๆควรเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะถ้าเด็กๆเก็บไม่เป็นระเบียบ เด็กๆอาจจะเดินเหยียบและเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ข้อ 4 ภาพใดต่อไปนี้ เด็กๆไม่ควรปฏิบัติค่ะ ระหว่าง
ใช้นิ้วแหย่ปลั๊กไฟ หรือเดินขึ้นบันไดอย่างระมัดระวังค่ะ
เฉลยนะคะ เด็กๆ
ไม่ควรใช้นิ้วแหย่ปลั๊กไฟ
เพราะอาจจะทำให้ไฟฟ้าช็อตและเกิดไฟไหม้ได้ค่ะ ข้อที่ 5 เมื่อเด็กๆต้องออกนอกบ้านควรปฏิบัติตนอย่างไร ระหว่างสวมหน้ากากอนามัย หรือพูดคุยกับคนแปลกหน้าค่ะ เฉลยนะคะ เด็กๆควรสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ ตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมล่ะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุบัติเหตุ และการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าครูรัตน์จะมีเนื้อหาสนุกๆอะไรมาฝากอีก ต้องติดตาม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ